ว่ายังไงลูก
วันนี้คุณหมอใจดีมาฉีดวัคซีนให้เด็กๆค่ะ คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้เด็กๆ5กุมาร แล้วก็แม่ทองมา แล้วก็ มองกับบองโก้ด้วยค่ะ8ชีวิตวันนี้ มีฉีดวัคซีน แล้วก็ หยอดเห็บหมัด แล้วก็ถ่ายพยาธิค่ะ ใครจะเป็นคนได้ฉีดก่อนฮะพวกเราเนี่ย ไม่มีกลัวเลยค่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีกลัวคุณหมอเลย
อย่าเพิ่งเล่น
เดินสวนสนามกันใหญ่เลยค่ะ
เอามาวางไว้ตรงนี้นะหนูจะฉีด
จนคุณหมอต้องแอบถ่ายรูปไว้เลย นี่ค่ะเด็กๆ ทองมา แม่ทองมาคนแรก ประเดิมคนแรกก่อน
โอ้ยลูกๆมาให้กำลังใจ
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง แค่นี้เอง
เสร็จแล้วหยอดยาหน่อยหยอดยา
แค่นี้เองลูก ไม่มีกลัวเลย ดูทองหยดสิน่ะ โอ้ย
จับหยอดยา
ปกติไปที่อื่นเขากลัวไหมคุณหมอ
กลัวค่ะที่นี่
แต่ที่นี่ <laughs> แต่ที่นี่มีแต่เดินสวนสนามใส่เลย ไม่มีกลัวเลย
โอเคเรียบร้อยไป
ไป คนไหนเสร็จแล้วก็ออก ถึงคิวใครต่อ ทองหยดต่อใช่ไหมน่ะ เดินขึ้นแท่นก่อนน่ะ เดินขึ้นแท่นก่อน ทองหยดต่อเลย เนี่ยค่ะเด็กๆ
ก็จะมีแค่โอเคจะเป็น
เด็กๆไม่มีกลัวคุณหมอเลยค่ะ พอทองหยดเสร็จ ทองจันท
ขึ้นแท่นรอคิวเลยเนี่ย
ร์มาขึ้นแท่นนอนรอเลยค่ะ ตามเดินขึ้นมาเองเลย แม่กิ่งไม่ต้องจับขึ้น
ว่ายังไงลูก
รู้หน้าที่เหรอลูก หนูรู้ว่าหน้าที่ว่าลายต่อไปต้องเป็นหนูใช่ไหม เก่งมากๆลูก
เรารู้จักกันเหรอ
อ่ะ พี่ทองหยิบ พี่ทองหยิบไม่ต้องลูก วันนี้พี่ทองหยิบยังไม่ได้ถึงคิว
ไม่ใช่ของกินหรอ
ให้น้องก่อน ให้น้องก่อน คนเก่งหลังฉีดวัคซีนค่ะ ยังเล่นได้อยู่ ยังเล่นได้อยู่ เด็กน้อยของเรา มีง่วงหลับเป็น บางคนค่ะ